โดนแล้วครับ ดูผลงานเอาเองนะครับ โอ้โห Tiger. สวัสดีครับ วันนี้มาฝึกตกลอยนะครับ ในวันฝนตก ที่ผ่านมาตกแต่ balance แต่วันนี้ขอฝึกตกลอยแล้วกันครับ และสถานการณ์
ตั้งแต่
ปลาไม่เข้า
ผมได้ปลาตัวแรกช่วงเช้านะครับ จากนั้นผมก็
วันนี้ตก balance นะ
เงียบไปเลยนะครับ แต่ผม
balance ลอย
พยายามอ่อยเหยื่อเข้าไปนะครับจนสุดท้ายก็
ชุดใส่หน้าก็ประมาณนี้นะครับ ตะขอเดียว
ช่วงบ่ายนะครับ ปลาก็เริ่มเข้านะครับ เรามาดูกันนะครับ
ลุยกันเลยนะครับ วันนี้นะครับเจอไทยอยู่นะครับ ตกลอยนะครับ ตัวแรกของวันนี้นะครับ ในหนังนะครับ ตกลอยนะครับ โอเคนะครับ โดนอีกแล้วครับพี่น้อง หนังรอตกลอยนะครับ ตกลอย วันนี้
ก็พอมาถึงช่วงบ่ายนะครับ
ชิวๆนะครับวันฝนตก
ก็
บรรยากาศนะครับ
ปลาก็เริ่มเข้านะครับ
ตกลอยนะครับ
ไม้ต่อไม้นะครับ ตกลอยบ้าง ตกแตะบ้าง ก็พอได้อยู่นะครับ ก็มาดูกันต่อนะครับ
โดนแล้วครับพี่น้อง อ่อยไว้ตั้งแต่เช้านะครับ ปลาเพิ่งเข้าบ่ายนะครับ ดูนะครับ แต่ยังไม่เลิกตกนะครับ ดูดูสิ เย็นนี้มีหาบแน่นอนครับ เบิ่งเลยพี่น้อง โอ้ย ยกไม่ขึ้นเลย โดนครับ ตกลอยแล้วครับ ตัวที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะครับ ประมาณนี้นะครับเหยื่อ แล้วก็จัดจีบ แบบนี้นะครับ แค่นี้นะครับ ตกลอยแล้วครับ โดนแล้วครับ ไทยอยู่ ตกเองตักเองคนเดียวนะครับ โอ้ยหมานหมาน มื้อนี้นะครับ ก็วันนี้เรามาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ของวันนี้มาดูผลงานกันนะว่าวันนี้เราได้กี่แต้ม วันนี้มีหาบแน่นอนนะครับ โอ้ย ก็ประมาณนี้นะครับ โอ้ ดูผลงานเอานะครับวันนี้มีหาบครับโอ้โห
วันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถือว่าหมานนะครับวันนี้ ก็ถ้าใครสนใจเหยื่อก็ต
มีหาบครับมีหาบ
ิดต่อมาที่ผมได้นะครับ
จะเอากลับบ้านยังไงดีครับเนี่ย
Tan tiger โอเคนะครับ เหยื่อยังมีขายนะครับ บ๊ายบายครับ
ก็ประมาณนี้นะครับ กับเหยื่อเต็มเหนียง ดูผลงานเอาเองนะครับ โอ้โห 많이 잡았어요.
Tiger.